แค่นำน้ำตาลอ้อยเทลงไปในแป้งสาลีแล้วก็จะได้ขนมอร่อยๆรับประทานกันนะคะทำให้เด็กๆที่บ้านทานกันนะผู้ใหญ่ทานก็ชอบ นำน้ำตาลอ้อยนะคะผสมกับน้ำเปล่าแบบนี้เลยค่ะคนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ งาดำแล้วก็ผงยีสต์นะคะผสมให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามด้วยนะคะวันหลังหาน้องไม่เจอนะเสร็จแล้วก็นำน้ำตาลอ้อยนะคะมาผสมกับแป้งแบบนี้เลยค่ะคนให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วก็นวดแป้งให้เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้ ไม้นวดแป้งนะคะทำเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่พุทราใส่องุ่นแห้ง ชอบกินอะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะม้วนเสร็จแล้วนะคะก็หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้แหละค่ะแล้วก็เก็บไว้ยี่สิบนาทีนะคะเสร็จแล้วก็นึ่งนะคะพักแป้งเสร็จแล้วก็นึ่งสามสิบนาทีนะคะแค่นี้นะคะเราก็จะได้ขนมม้วนสวยๆน่าทานแบบนี้เลยค่ะ ดูนิ่มๆหนึบๆนะคะ ใครชอบก็ลองไปทำตามกันนะคะทำเองง่ายๆเลยนะ